ครับผม BOY CHAIRAT นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ บอยคูซีน มีเมนูหนึ่งที่อยากจะมานำเสนอนะครับ เป็นเมนูประเภทต้มนะครับ หลายคนอาจจะชอบทานนั่นก็คือ แกงจืดเต้าหู้นะครับ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็เนื้อไก่ด้วยงั้นเนี่ยเมนูนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูแกงจืดนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร วิธีการทำก็ง่ายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ทำยังไง หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
เริ่มต้นจากการที่เราจะต้มกระดูกและรากผักชีรากต้นหอมนะครับ เพื่อที่น้ำซุปจะได้มีรสชาติที่หวานและหอม พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ ก็จะเห็นไขมันที่ลอยขึ้นมานะครับนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ตักออกนะครับ เพื่อให้ น้ำมันใสแล้วก็ไม่เป็นไขมันมากเกินไป เพื่อที่อาหารจะไม่เลี่ยนนะครับ ก็ค่อยๆตักนะครับ ยิ่งต้มมันก็จะยิ่งมีไขมันออกมานะครับ ก็ต้องคอยที่จะต้อง ตักออกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตุ๋นต่อไปอีก สักพักหนึ่ง จนน้ำเริ่ม มีกลิ่นหอม นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอน้ำมันเดือดเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็เริ่มเข้าที่แล้ว เราก็จะใส่เนื้อ ลงไป อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้นะฮะ พอต้มเนื้อผ่านไป 3-5 นาทีเนี่ย ในระหว่างนั้นเราก็ตักไขมันออกใช่ไหมครับ ก็อย่าให้น้ำมันขุ่น เพราะว่ามีไขมันลอยอยู่นะฮะ ก็ตักออกเรื่อยๆ ตุ๋นอีกสักครู่หนึ่ง ก่อนที่เราจะปรุงรส เริ่มการปรุงรสกันแล้วนะฮะ ซึ่งวัตถุดิบของเราก็มีแค่ประมาณ 4 อย่างแค่นั้นเอง นั่นคือผงปรุงรสนะครับ ก็ใส่ตามความชอบ แต่ว่า จริงๆอย่าใส่เยอะนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะมีส่วนผสมของ ผงชูรสที่หลายคนอาจจะไม่ชอบทาน แล้วก็ต่อมาด้วยซีอิ๊วนะครับ อาจจะเป็นซีอิ๊วขาวก็ได้ แล้วแต่คนชอบ ซีอิ๊วเห็ดหอมอะไรแบบนี้ครับ เติมน้ำปลาลงไปสักหน่อยนะครับ ตามความชอบ อย่าใส่เยอะมากนะครับ เพราะว่าในระหว่างที่อาหารกำลังร้อนอยู่เนี่ย เวลาเราเติมรสเค็มเข้าไป รสเค็มจะไม่ออก แต่พออาหารเย็นแล้วเนี่ย รสเค็มจะออกเต็มที่มาก เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการเติมเค็มนะครับ รออีกสักครู่หนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาใส่เต้าหู้ไข่ นะครับ ลงไป อย่าคนแรงนะครับ เพราะเต้าหู้ไข่จะค่อนข้างนิ่มมาก มันจะทำให้เละได้ นะครับ แล้วก็ต้มไปสักพักหนึ่ง พอให้เต้าหู้ไข่เริ่มสุก ท้ายที่สุดนะฮะ ก่อนที่จะเสร็จสิ้นก็คือเราใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสุกง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอใส่ลงไปเรียบร้อยเนี่ยฮะ เราก็จะ อาจจะปิดไฟแล้วก็ปิดฝาได้เลย ประการสุดท้ายนะก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือการใส่ต้นหอมผักชีที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ที่หั่นเอาไว้ หรือซอยเอาไว้นั่นเอง เพื่อเพิ่มรสชาติและความหอมของ ตัวแกงจืดนะครับ ให้ อร่อยมากยิ่งขึ้น ในระหว่างนี้ก็คือต้มไปอีกสักพักนึงนะครับ แล้วเราค่อยเติม และนี่เราก็เติมนะครับ สุดท้ายละ แค่นี้ก็ปิดไฟแล้วก็ อาจจะปิดฝาอบไว้สักแป๊บหนึ่ง สำหรับบางคนที่ชอบทานพริกไทยก็สามารถที่จะโรยในขั้นตอนสุดท้ายนี้ก็ได้นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ เมนูแกงจืดเต้าหู้วันนี้นะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ทุกคนสามารถทำได้ และก็ไม่ยุ่งยากอะไร รสชาติก็ อร่อยแน่นอนครับผมพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ